มันอยู่หลังรถ บอกว่าของมอสไม่ยอมให้ บอกฉัน
นี่โชว์เลยโชว์เลย
สนุก อย่า
เด็ดได้ดอกก็ได้ไหม
ไม่อีสานตลาดไปไม่ได้ไป
นี่ของหญิงของหญิงเนอะ
บัตรละเท่าไหร่ บัตรมาแล้วนะคะ
กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิต
ช่วงนี้อารมณ์กำลังมานะ inner กำลังไหน
รางวัลก็ยังมีหมอนมีเก้าอี้นะคะ สุดยอด
ได้หมอนหรือเก้าอี้
เล้านเตยเสด็จ
อ๋อจัดเป็นรอบใช่ไหมคะ
นำทีมโดยหนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิ๋งออมแอม
โอเคค่ะ
พร้อมด้วยพระเอกหนุ่มออฟสุรพล
อันนี้เขาเอิ้นว่าลำจังหวาย
โยโย่ลูกโยโย่
ลาดไม่ได้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เก่งมากเก่งมาก
ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ยิ่งใหญ่ทั้งเว
อันนี้หลบเลยลูก
ทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมฟุตบอลสื่อความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพง
มันเพลงเศร้าลูก มันเพลงช้าลูก เหยียบเดียวเหยียบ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  ไอเต้ยังไงสอนพี่หญิงเร็ว เออ เนี่ยเนี่ย อ่ะเร็วเร็ว นี่ นี่ตบมือ จังหวะตบมือ
อยากให้ลูกไปจับนอก นอกผ้านั้นนะสังกะสีของไป
ค่ะ
กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิต
เก่งจังเลยลูก
ร่วมกับเจ็ดแปดเก้าเอ็นเตอร์เทน
นะคะวันนี้เขาอยู่กินสารังสิตนะคะ
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหกแปดหกเก้าของสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเตยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยพระเอกหนุ่มออฟสุรพล
อ๋อ มันไม่ใช่เพลงพี่หญิงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดใหม่ เดี๋ยวเขาเปิดใหม่ลูก
พลาดไม่ได้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มออฟสุรพลต้นวิมลชัยสุดสายใจฝ้ายนิรมนปันปันจริยาตลกนำทีมโดยยายแหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีก็สามร้อยชีวิต
ยังยังยัง <laughs> รอก่อนรอก่อน ร้อนเหรอ มาเดี๋ยวมาแล้ว
ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแนนแนนเอนจอยกรุ๊ปรวมกับ เจ็ดแปดเก้า เอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพสั่งให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว เป็นไร เป็นไร ไม่เอาไม่ก้มเลยเป็นไรคะ เป็นอะไรลูก ฮะ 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 อะไรนะ อยากตาตาตาเหรอ อย่าทำแบบนั้นลูกอ๋อทำหลังทำท่าเหมือนตาตาเหรอ อ๋อโอ้ยไม่กันนึกว่าเป็นอะไร อย่าทำอย่าทำเดี๋ยวมันปวดหลัง
มาแล้วนะจ้า บัตรสองร้อยบาทจ้า บัตรเข้าห้า จ้า
นี่ไงนี่ไงมาเร็ว
ได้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 
โมเมนต์เพลงเอื่อยกับบ่ได้อะ
ยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตแนนแนนเอนจอยกรุ๊ปรวมกับ เจ็ดแปดเก้า เอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหกแปดหกเก้า
โอ้ขอบคุณค่ะเลยโอ
ข้องสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเตยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิงออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยพระเอกหนุ่มออฟสุรพล
ย เก่งมาก เออ ขอบคุณเองโดยที่แม่ไม่ต้องบอกเลยเก่งมากลูก เยี่ยม ค่ะเลย เพลงพี่ออฟไงลูก เพลงพี่ออฟ เต้นเร็วเต้นเร็ว
พลาดไม่ได้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน
ปวดหลัง
ยี่สิบสามกันยายนนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตกับ
ปวดหลัง
ตอนนี้หน้าประตูเริ่มขายบัตรแล้วนะครับหนึ่งทุ่มสิบสามนาที
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจยมนิลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอก
ทีมงานด้านล่าง หน้าเวทีเตรียมตัวเลยนะครับ โมงสิบสามนาทีนะครับขายบัตรในสภาพลำวงภายในทุ่มครึ่ง วันนี้หกทุ่มครึ่งนะครับ ชุดใหญ่นะครับวันนี้เริ่มหกทุ่มครึ่งนะครับ
สุร ทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีก็สามร้อยชีวิต ติดตามกันได้ที่ลานจอดรถอินซ่ารังสิตแดนแดนเอ็นจอย
อะไร
รับประกันคุณภาพ
อะไรนะ เขา เขาชื่ออะไร อะไรนะ อะไรนะ ตัว ชื่ออะไรป้าแจ๋ว เอา ไหนให้แม่ดูเลขหน่อยเลขอะไรนะ มันมีเลขไหม ไหนป้าดูสิ
ตอนค่ะ สวัสดีค่ะ หายใจไม่ออกนะ
เดี๋ยวจะมาเพิ่นกับแบตเบิดนะ นะคะเดี๋ยวคลิปนี้มีความมีซ้ำนี้ค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณหลายๆค่ะ